เพื่อจะมาดูประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนไคโตซานทุเรียนหมอนทองอายุ 12 ปี มีลูกถึง 250 ลูกต่อต้น นี่คือต้นประวัติศาสตร์นะครับว่านี่คือ 250 ผล เห็นว่าเวลาคนมามัดระยงระยางเนี่ย หัวแทบถลอกแตกกันไปหลายคน
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับ
มันลูกมันเยอะครับ
ลูกมันเยอะมันเบียด
ครับมันแน่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ท่านเพื่อนพ้องพี่น้องการเกษตรที่เคารพครับ ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนของการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืน พร้อมด้วยหญิงเกษตร มาอยู่ที่หมู่ 3 บ้านสตอน้อยตำบลตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี เพื่อจะมาดูประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนไคโตซานในการที่เขาปฏิบัติงานให้กับต้นไม้ สร้างความสมบูรณ์จนถึงขั้นที่เรียกว่า ต้นทุเรียนหมอนทองอายุ 12 ปี มีลูกถึง 250 ลูกต่อต้น พร้อมแล้วพบกับเจ้าของสวนทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมขออนุญาตทราบชื่อจริงนามสกุลจริงของพี่ผู้หญิงก่อนครับ ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อประหยัดแก้วขุนค่ะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อรัฐค่ะ
อ๋อพี่รัตน์นะครับ พี่ผู้ชายละครับผม
ชื่ออนันต์ปีพืชครับชื่อเล่นชื่อว่ากุ้งครับ
กุ้งนะครับสวนที่นี่ปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
พันหมอนทองครับ
มันมีจำนวนสักกี่ไร่ครับ
30 ไร่
28
28 ถึง 30 ไร่
ครับ
ค่ะประมาณ
ซึ่งโดยประมาณไว้อย่างนั้น
ค่ะ
28 ถึง 30 ไร่ แล้วก็มีจำนวนต้นทุเรียนที่ให้ผลผลิตเนี่ยนะครับกี่ต้นครับ
ตอนนี้ผลผลิตน่าจะอยู่ราว200 ต้นค่ะ
200 ต้นนะครับ
ค่ะ
มีต้นทุเรียนที่อายุ 12 ปีอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
มีกี่ต้นครับอายุ 12 ปี
12 ปีอยู่ประมาณ100 ต้นครับ
ปี 62 ที่เรารู้จักนั้นก็ใช้จากการแนะนำของใครครับ
ป้าน้องครับก็ลุงสมยศครับก็ยาใช้ดีครับใช้ได้น้ำหนักดีลูกโตผลใหญ่
ป้าน้องนะ
ลูกขยายดีครับผมคิดว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าไม่น่าเชื่อ เลยลองใช้ดูครับ
ตอนแรกใบมันไม่ค่อยจะเท่าไหร่อ่ะ พอหลังจากทดลองใช้ดูประมาณไม่กี่วันเรามาดูใหม่โอ้โหใบน่าดูเลย สวยมากเลยตอนนั้นที่
คำว่าไม่กี่วันนั่นบอกผมได้ไหม
ประมาณอีก7 วันประมาณ
ประมาณนั้นนะ
ค่ะ7 วัน
พ่นไปแล้ว 7 วันเป็นเรื่องโรคเรื่องภัยไข้เจ็บอะไรของต้นไม้เป็นอะไรครับ
เป็นโรคครับโรคเชื้อราครับกิ่งแห้ง
กิ่งแห้ง
ครับ
เชื้อรากิ่งแห้งนี่มันเป็นมาตั้งแต่เรียกว่าต่อเนื่องมาตลอด
ต่อเนื่องเลยตลอดครับจนกระทั่งตายไปครึ่งสวนกว่าครับตายไป150 ต้นครับ
150 ต้น
ครับ
แล้วเราลงทุนไปเท่าไหร่ครับตอนนั้นน่ะ
ปีแรกลงทุนไปประมาณ 800,000 ต่อปีครับ
800,000
ต่อปีครับ
ต่อปีเห็นเมื่อกี้ตอนผมเกริ่นไว้ตอนต้นน่ะ เป็นความจริงไหม
เป็นครับต้นละ250ลูก
ต้นหนึ่งนี่นะ
ครับ200ลูกมี170 80มีครับ
ขั้นต่ำเลยกี่ลูกคะ
ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำก็อยู่ประมาณ130คือต้นเล็กครับ
ดังนั้นแล้วถ้าเราเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ160 170ผลต่อต้นก็น่าจะเป็นไปได้ถูกไหมครับ
ครับ
พอเราหลังจากที่เรา <coughs> พ่นไปแล้วนะพอที่เราดูแลเนี่ยนะแล้วพี่กุ้งเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไง
ต้นสมบูรณ์ใบสมบูรณ์ดีครับ
คำว่าสมบูรณ์ของพี่กุ้งคืออะไรฮะ
ใบหนาใบเขียวใบใหญ่ครับ โรคไม่มี ระบบรากสมบูรณ์ครับกินรากขาว
รากขาวนี่มันเป็นยังไงผมเพิ่งได้ยินว่ารากขาวนี่มันยังไงครับ
ครับ เป็นรากฝอยครับรากในพุ่มตรงในพุ่มครับ
อ๋อรากฝอยมันจะเป็นสีขาวๆขึ้นมาใหม่
อืม
ครับ
อืม
เรียกว่าการแตกรากดีมาก
ดีมากครับ
ลำต้นตัว
ลำต้นเป็นไงครับ
ลำต้นสมบูรณ์ใหญ่เขียวครับ
พี่น้องเกษตรกรครับข้างหลังผมนี่นะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับที่มายืนตรงนี้นี่คือต้นประวัติศาสตร์นะครับว่านี่คือ250ผล เห็นว่าเวลาคนมามัดระยงระยางเนี่ยหัวแทบถลอกแตกกันไปหลายคน
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับ
มันลูกมันเยอะครับ
ลูกมันเยอะมันเบียด
ครับมันแน่น
เป็นพวงเลย
เป็นพวงก็มี
ครับ
อ๋อ
เนี่ยค่ะพี่แล้วพูดถึงทุเรียนพวงแล้วหนอนอะไรเงี้ยคะมีไหมคะเวลาลูกมันชิดกันในอดีตเนี่ยมันก็จะมีหนอนมีอะไรที่มันเจาะลูกเป็นมีไหมคะ
อืม
ไม่มีครับ
ไม่มีเมื่อก่อนเป็นอยู่
อ๋อ
เมื่อก่อนนี้เยอะครับตอนนี้ไม่มีก็มีน้อยครับส่วนน้อยมาก
กว่าจะได้ผลทุเรียนอย่างเนี้ยหลังจากเก็บเกี่ยวที่แล้วแล้วเริ่ม
ก็เอามาใช้ เริ่มบำรุงต้น
ใช้อ่ะ เริ่มบำรุงต้นเนี่ยเราใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 200,000 กว่าครับ
แล้วตอนก่อนหน้านู้นที่บอกว่า800,000 กว่านั่นน่ะ
อันนั้นใช้เคมีครับ
800,000 กว่าใช้เคมี
ตอนที่ใช้ 800,000เนี่ยผลเรื่องรายได้ที่ได้รับ มันเป็นไงบ้างคะมันได้สัดส่วนมันเป็นไงบ้าง
ได้น้อยครับได้ประมาณปีละ2 ล้านกว่า
หลังจากลงทุน200,000
ครับ
เห็นว่าเก็บไปแล้ว5 ตัน
ครับ
แล้วเขาให้เรากิโลละเท่าไหร่ครับ
115 บาททุกลูกครับหัวเฉลี่ยแล้วลูกเล็กลูกใหญ่ตกประมาณ3 กิโลครับ
3 กิโล
ครับ
นี่ก็มาตรฐานสิครับ
ประมาณ3 กิโล
ครับ
มีใครเข้ามาดูสวนพี่ไหม
เข้าครับ
เข้ามาชมสวนเราไหม
ชมครับชมว่า ใบสวยลูกใหญ่ดกดีครับครับ
อืม
ให้พี่กุ้ง ได้ฝากพี่น้องเกษตรกรที่กำลังครับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังดูอยู่
ถึงเกษตรกร
หยุดเมื่อกำลังใจครับถอยขยันขึ้นมาใช้ยาพวกแผ่นดีกว่าลบเลี่ยงสารเคมีครับ
ใช้ตัวนี้แล้ว ต้นที่ตายก็ฟื้นผลผลิตได้มากเรามองแล้วว่าทำให้เราหลุดหนี้หลุดสินได้ภูมิใจยาตัวนี้มากจะใช้ตัวนี้ตลอดเลย
นะโห
ดีมาก <laughs> จ้ะ
เนี่ยค่ะ
สุดยอดมากครับ
ค่ะ
จ้ะ
ภูมิใจนะครับจะใช้ยาตัวนี้ตลอดคำว่ายาตัวนี้ก็คือนี่นะครับเวอร์แพนไคโตซาน
จ้ะ มาแพ้นค่ะ
นี่หันหน้าให้เห็นชัดๆกัน
ค่ะ
อืม
คู่หูมหัศจรรย์ที่พี่น้องรู้จักกันดี
ค่ะ
นะครับวันนี้มิสเตอร์เวอร์แพน
ครับ
มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและหญิงเกษตรซึ่งได้มาดูแลมาตรวจสอบพร้อมทั้งมาให้กำลังใจ
ค่ะ
ที่ พี่น้องเกษตรกรจะได้มีเครื่องมือดีๆปัจจัยสำคัญคู่หูมหัศจรรย์ใช้กันนะครับวันนี้ภูมิใจจริงๆกับที่แห่งนี้พร้อมแล้วผมขออนุญาตลาพี่น้องเกษตรกรไปก่อนวันนี้เราทั้ง4ขออนุญาตสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าแพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้